กลัวโดนลิขสิทธิ์จัดเลยอะถ้า TikTok อะ ไม่ได้ไม่เดี๋ยวหลังๆมาไม่ได้กินเวย์แล้วครับ
We mash up the place, turn up the bass and make them all have fun.
บ้า เอ้ยเสียไม่ได้มาว่ะ เสียไม่ได้ กลัวโดนอย่างเดียวกลัวโดนลิขสิทธิ์อะดิ มีไม่รู้มีใครพูดถึงว่าไม่รู้ เนี่ยก็มีคนแท็กเยอะแต่ว่าแบบมันก็เยอะเหมือนกันนะ
ผู้หญิงมีผู้หญิงทักมาอีกแล้วมารับหนูหน่อยได้ไหมคะหนูเหงา
ใช่เหรอ
เหงาเลย
แล้วมึงรู้สึกไงวะ
ผมก็ไม่รู้จะทำอะไรพี่ผมก็แบบเฉยๆอะผมไม่ค่อยอินกับผู้หญิงเท่าไหร่เพราะว่าผมแบบมีหวานใจอยู่แล้วเลย
ใครวะหวานใจมึงเนี่ย ถึงก็เป๋เลยเหรอ
FC ค่ะพี่
เออใช่ ตอนนี้เดี๋ยวนะ ต้องไปทำอะไรต่อนะต้องไป
ผู้หญิงมีผู้หญิงทักมาอีกแล้วมารับหนูหน่อยได้ไหมคะหนูเหงา
ใช่เหรอ
เหงาเลยนะ
แล้วมึงรู้สึกไงวะ
ผมก็ไม่รู้จะทำอะไรพี่ผมก็แบบเฉยๆอะผมไม่ค่อยอินกับผู้หญิงเท่าไหร่เพราะว่าผมแบบมีหวานใจอยู่แล้ว
ใครวะหวานใจมึงเนี่ย
ข้างๆเลยครับ
ถึงก็เป๋เลยเหรอ
FC ค่ะพี่
เออใช่ ตอนนี้เดี๋ยวนะ ต้องไปทำอะไรต่อนะต้องไป
ผู้หญิงมีผู้หญิงทักมาอีกแล้วมารับหนูหน่อยได้ไหมคะหนูเหงา
ใช่เหรอ
เหงาเลยนะ
แล้วมึงรู้สึกไงวะ
ดูมึงเตรียมตัดไฮไลท์เลย กูลากคนเดียว กูลากเอง แล้วเดี๋ยวกูติดในโตตลอดทางเขียนชื่อฟาส8
กดเปลี่ยนนี่ไม่มีเพื่อนเราเลยใช่ไหมพี่ในเบอร์
โหแล้วโคตรแรงเลย
มันแบบนึกถึงสมัยก่อนพติ
ใช่นึกถึงสมัยเราเยาว์วัยอะนะ
สมัย
เราเดินป่าด้วยกันอะ
สามคนอะ
ที่เราไปเดินป่า
ไอ้เหี้ยตอนร้องเหรอ
มาทีหลังไม่ต้องว่ะ
มันแบบนึกถึงสมัยก่อนพติ
ใช่นึกถึงสมัยเราเยาว์วัยอะนะ
สมัย
เราเดินป่าด้วยกันอะ
สามคนอะ
ที่เราไปเดินป่ากันนะ
ใจมาทีหลังไม่ต้องว่ะ ฮัลโหลครับเข็มขัดด้วยนะคะ
ดีดีไอ้ตอดิ
คนนี้ผมจองเลยไงนะ
ส่งลงมาได้ไหมครับ
ตอตีเองครับ
มันแบบนึกถึงสมัยก่อนตอติ
ใช่นึกถึงสมัยเราเยาว์วัยอะนะ
สมัย
เราเดินป่าด้วยกันอะ
สามคนอะ
ที่เราไปเดินป่ากันนะ
ใจมากที่หลังไม่ต้องว่ะ ฮัลโหลครับเข็มขัดด้วยนะคะ
ดีดีไอ้ตอดิ
คนนี้ผมจองเลยไงนะ
ส่งลงมาได้ไหมครับ
ตอตีเองครับ
มันแบบนึกถึงสมัยก่อนตอติ
ใช่นึกถึงสมัยเราเยาว์วัยอะนะ
เออ คิดถึงเนาะ ไอ้เหี้ย เศร้าเลยว่ะ
เมื่อผมเห็นพี่เปาเหิน
เหินใช่ป่ะเออกูกดบียังวะ นี่เราจะเหินครับ <laughs> แล้วกูจะเหินครั้งแรกในชีวิตโอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ย
ผมก็เลยอยากเหินด้วย
มึงเหินเลย โอ้โหแล้วไม่ใช่กูเป็นเล็ดด้วยนะไอ้เวน
Me and my brother, we stick together, no other. We blowing up like a bubble and we took over, no other.
Bang her with the
ตรงๆนะครับจริงๆแล้วอ่ะบางบอลอ่ะโดนแบนไปต้องนานแล้วนะครับ โดนแบนไปต้องนานแล้ว2 เดือนถึง3 เดือน จริงๆอ่ะโดนแบนแล้ว เพราะว่ามีคนมาแจ้ง ถ้าคุณบอกว่าที่เนี่ยไม่ให้โอกาสคนหรือว่ายังไงอ่ะ จริงๆอ่ะโดนแบนไปต้องนานแล้วครับ อาจจะดูไม่เป็นธรรมกับคนอื่นนะอาจจะดูแบบไอ้เหี้ยเด็กเส้นหรือเปล่า อาจจะนิดนึง อันนี้พูดตรงๆด้วยไม่อ้อมด้วยครับ <coughs> คนดูเพิ่มขึ้นนู่นนี่นั่นกำลังเปลี่ยนตัวเองอาจจะมีหลุดในบางช่วงบ้าง นั่นแหละที่หลุดนั่นแหละ สักนิดนึงเพราะมันโดนสองส้มไปแล้ว แต่ที่มันหลุดไปนิดนึง
เล่นเกมอยู่
เรายังมองว่าโอเคเรายังให้อภัยกันอยู่ ยังไม่ได้ร้ายแรง
เออลุงแม็กก็พูดดีนะ
ตรงๆนะครับ จริงๆแล้วอ่ะบางบอลอ่ะโดนแบนไปต้องนานแล้วนะครับ
เฮ้ กะจะไปไม่ลากันเลยเหรอ ฉันเคยบอกว่าฉันใช้ชีวิตทีละ1/4ไมล์ คงเพราะอย่างนี้
เพลงเหรอ
เราถึงรักกันเหมือนพี่น้อง
กูจะโดนลิขสิทธิ์อีกไหมเนี่ย
เพราะนายก็เหมือนกัน เฮ้
มาอยู่นี่ไหม
ฆ่าผมเถอะ
มาอยู่นี่ไหม ไอ้หยิก
ไม่ดีกว่าครับผมถ้าผมอยู่จุดสูงสุดแล้วผม
จะร้องไห้หรือไม่นะ ผมแค่ที่ผมพูดไปบอกว่าแบบ ไม่ดีกว่าครับถ้าผมได้อยู่จุดสูงสุดแล้ว มันต้อง และที่ผมเงียบไปอันนั้นน้ำตาผมไหลละ ผมแค่จะพูดว่า ถ้าผมอยู่จุดสูงสุดแล้ว มันต้องส่งความเครียดให้คนอื่นต่อ ผมขออยู่จุดนี้ดีกว่า
มาอยู่นี่ไหม
ฆ่าผมเถอะ
ไอ้หยิกไอ้หยิกไอ้หยิก หยิกจริงมันน่ารักนะ
126อะไรวะ
ขอบคุณมากครับลุงผม
แจกกล้วยกูเหรอ
เด็กหายพี่
ฉันและเธอรู้ เราเดินทางผ่านวันเวลา หยดน้ำตาที่มันไหลไปคงไม่คืนมา ฉันและเธอรู้ เราเดินทางผ่านวันเวลา หยดน้ำตาที่มันไหลไปคงไม่คืนมา ฉันและเธอรู้ เราเดินทาง
ผ่านวันเวลา
126อะไรวะ
ขอบคุณมากครับลุงผม
แจกกล้วยกูเหรอ
เด็กหายพี่
พี่เปาใส่ชุด ไอ้นี่เหมือนเดิมปะก็ไม่ ในเมื่อใส่ชุดนี้มาแล้วชุดมันบอกทุกอย่างแล้วว่าตอนนี้เราไม่ได้แบกภาระอยู่4 คน 3 คน 4 คนแล้วไง3 คนแล้วอ่ะ มันแบกภาระกันเป็นหมู่คณะแล้วอ่ะ
หมอเป็น
พี่เปาใส่ชุด ไอ้นี่เหมือนเดิมปะก็ไม่ ในเมื่อใส่ชุดนี้มาแล้วชุดมันบอกทุกอย่างแล้วว่าตอนนี้เราไม่ได้แบกภาระอยู่4 คน 3 คน 4 คนแล้วไง3 คนแล้วอ่ะ มันแบกภาระกันเป็นหมู่คณะแล้วอ่ะ
126อะไรวะ
ขอบคุณมากครับลุงผม
แจกกล้วยกูเหรอ
เด็กหายพี่
ได้